มาต่อกันที่งานประชุมระดับโลกของยูเนสโกว่าด้วยการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนกันครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการชูไทยใช้แนวทางการใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางการพัฒนาประเทศในการประชุมระดับโลกของยูเนสโกว่าด้วยการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดร.กฤษณพงศ์กีรติกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วย ดร.สุทธศรีวงศ์สมาน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการและคณะได้เข้าร่วมการประชุมระดับโลกของยูเนสโกว่าด้วยการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน UNESCO World Conference on Education for Sustainable Development หรือ ESD ภายใต้หัวข้อ Learning Today for a Sustainable Future ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นร่วมกับองค์การยูเนสโกจัดขึ้นที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น พิธีเปิดเริ่มขึ้นเมื่อเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน 2557 มกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่นนารุฮิโตะพร้อมด้วยพระชายาได้เสด็จพระราชดำเนินมากล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุม ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนระดับรัฐมนตรีจากประเทศต่างๆ กว่า 160 ประเทศ และผู้แทนระดับสูงประมาณ 1,000 คน เข้าร่วมประชุมณห้อง Century Hall นาโกย่าคองเกรสเซ็นเตอร์ นางอิรินาโบโกวาผู้อำนวยการใหญ่องค์การยูเนสโกยังได้กล่าวถึงการดำเนินงานการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาว่า หลายประเทศให้ความสำคัญกับประเด็นการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยส่งเสริมในระดับนโยบาย โรงเรียนต่างๆ ได้บูรณาการเรื่อง ESD ไว้ในการเรียนการสอน เพื่อให้เยาวชนซึ่งเป็นกำลังสำคัญได้ตระหนัก และมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมแห่งความยั่งยืน และให้มีการบูรณาการ ESD ในมิติต่างๆ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทางสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม อันเป็นเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาสังคมในระยะยาว ด้านดร.กฤษณพงศ์กีรติกร ได้กล่าวต่อที่ประชุมเกี่ยวกับการดำเนินงานด้าน ESD ในประเทศว่า ประเทศไทยสนับสนุนการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยได้นำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีแนวคิดที่คล้ายคลึงกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนมาเป็นแนวทาง ซึ่งถือเป็นการปรับแนวคิดให้เหมาะสมกับสังคมไทย และถือว่าประสบผลสำเร็จ และในโอกาสที่ภูมิภาคอาเซียนจะรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2558 ทำให้เป็นการรวมตัวกันของประชากรถึงกว่า 700 ล้านคน แนวคิดดังกล่าวก็จะเป็นแนวทางที่จะใช้ดำเนินการ เพื่อให้ภูมิภาคอาเซียนเป็นภูมิภาคที่สุขสงบและสันติ การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อผลักดันการดำเนินงานเรื่องการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาของสหประชาชาติภายหลังปี 2015 รวมทั้งในปีนี้ถือเป็นปีแห่งการสิ้นสุดทศวรรษแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จึงเป็นโอกาสในการเปิดตัวแผนปฏิบัติการระดับโลกว่าด้วยการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน Global Action Program on ESD รวมถึงการนำมติและข้อคิดเห็นจากการประชุมไปต่อยอดกิจกรรม ESD ต่อไป ภายหลังพิธีเปิดเจ้าหญิงไลล่า ฮัสนา พระชายาในสมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่ 6 แห่งโมร็อกโก ประธานมูลนิธิคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ได้กล่าวสุนทรพจน์ โดยให้ความสำคัญกับบทบาทของทุกภาคส่วน ในการส่งเสริมการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเฉพาะสื่อมวลชน ในการให้ข้อมูลและสร้างความตระหนักแก่สาธารณะ รวมถึงบทบาทของเยาวชนในการมีส่วนร่วมสร้างสังคมแห่งความยั่งยืนในอนาคต ในช่วงบ่ายมีการประชุมโต๊ะกลมระดับสูง เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้กำหนดนโยบายได้ร่วมกันระดมความคิดเห็น เพื่อผลักดันให้การศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ได้รับการส่งเสริมเป็นนโยบายที่มีความเชื่อมโยงกับหลายภาคส่วนมากขึ้น ทั้งในระดับประเทศและระหว่างประเทศ โดยประเด็นสำคัญที่อภิปรายคือทำไมบางประเทศดำเนินการเรื่องการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ ESD ประสบความสำเร็จ บางประเทศไม่ประสบความสำเร็จ ปัจจัยอะไรที่จะส่งเสริมให้เกิดการบูรณาการเรื่อง ESD ในด้านการศึกษา และนโยบายเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืน อะไรคืออุปสรรคในการกำหนดนโยบาย ESD และควรมีแผนปฏิบัติการอย่างไร เพื่อส่งเสริมให้เกิดนโยบายที่รองรับการดำเนินงานเรื่อง ESD ทั้งในระดับประเทศและระหว่างประเทศต่อไป